สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้า สว่านมิวแทนนั่นเอง โอเคเอ้ยเรามีใครเชิญมา ซึ่งเซตที่ผมใช้จะไม่ใช่เซตนี้เพราะผมไปเล่นหมดกระต่ายมา ซึ่งผมต้องการเอากล่องโคโคนัท เพราะฉะนั้นตัวที่เราจะจับเป็นอย่างแรกเลยก็คือ คิวปิด ตัวต่อไปก็คือเจ้า ลาดเลเซอร์ ตัวที่สอง มิวแทนเพราะจะรีวิว ตัวที่สามเจ้า Scientist Cameraman ตัวที่สี่ก็จะต้องเป็นเจ้าซานตาทีวีแมน นั่นแหละ เพราะฉะนั้น อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยครับ จะไปทำการเล่นกันเลย มา พอเราเริ่มเกมเราก็ต้องวางตัวเริ่มเกมอย่างคิวปิดแต่ทำไมท่านเราเป็นแบบนี้ เกมเรามันบักเกินไป โอ้ไม่สกิบิดี้ไม่ไหว ตบ yes just ไม่ไหว เฮ้ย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  โยหยุดอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะตายตอนนี้ไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรายังจะตายไม่ได้ เดี๋ยว เกมนี้โคตรบักเลย ไม่เรามาช้าเกินไป2 วินาที อัปเกรดเอ้ยไม่ใช่อัปเกรดดีวาง เราต้องวางซานตา2 ตัว ไป3 ตัว ทีนี้ก็จะค่อยๆวางเจ้านี่เลย Scientist มา คิดว่าแกเก่งมากเลยหรือ อัปเกรดฐาน เดี๋ยวเราจะค่อยไป ดูอัปเดตของ Skibidi Tower Defense กันนะครับ ตอนนี้เราก็ต้องเล่น Toilet Tower Defense เพราะว่ามี เคลียร์มาว่าไง เราต้องการตอนนี้มี 1,000 ตัวด้วยเลยขายหมื่น หมื่นสี่เลยโอ้ แต่ไม่เป็นไรเพราะผมก็จะไป ซื้อตัวอย่างเจ้าลุง G-Man ถ้าผมซื้อไม่ได้ ผมจะทำค่ายเพื่อเอาเจ้า ฟิวเจอร์ยังไงก็ตามผมจะต้องเอาฟิวเจอร์ ว่าได้ฟิวเจอร์ไลฟ์สกอตแมนมาให้ได้ โอเค โอเค เดี๋ยวไปเจอกันใน wave 10เลยครับไป มาครับ ตอนนี้ก็ wave 10ไปเป็นที่เรียบร้อย ผมจะทำการวางเจ้านี่เลย สว่านมิวแทนนะครับ สองทางโอ๊ย ผมน่าจะวางแล้ว แต่ก็ลบไปก่อนเพราะผมลืมไปว่าผมวางตอนไหน มาเราจะมาดูกันนะครับโมเดลก็สวยอยู่นะ เดี๋ยว มาเราจะมาดูเรื่อง โอเค buff ไม่ใช่ buff ดิ เริ่มจาก damage ก็คือ 4,000 วงก็คือระยะ 10 cooldown 2 นาทีเหรอหรือ2 วิ ทำไปก่อน เดิน 10 วงเดิน16วงที่เอาไว้ใช้เดิน60โอเค ถือว่าใช้ได้ ก็ไม่ได้แย่นะ อัปเกรด 1,000 อัปเกรดไป ก็จะเริ่มมีเคียวมาแล้วครับ มาดู damage กัน 12,000 ระยะจะเป็น20 cooldown 2 นาทีเหมือนเดิม วงก็60เหมือนเดิมนั่นแหละครับ speed 16ก็คือเร็วขึ้นนิดนึง เกรด เดี๋ยวไปเจอกันใน wave 20เลยนะครับ มาครับมา wave ที่10แล้ว เวลาอัปเกรด damage จะเป็น 40,000 นะครับ ระยะก็จะเป็น20ส่วน cooldown ก็ยังเหมือนเดิม2 นาที วงก็จะ60เหมือนเดิมนะครับ speed 60อาวุธที่เขาจะใช้ก็จะเป็นโล่แทนเคียวนะครับ นะ ตอนนี้ก็ต้องอัปเกรด ไม่ได้ใช้ก็อัพประมาณ 3,000 ครับ จะไปเจอกันใน wave 30เลยครับ ใน wave นี้ผมก็จะวางเจ้าลาดอัปเกรดลาดเลเซอร์นะครับ โอเค งั้นผมก็จะ วางปุ๊บได้แล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอัปเกรดพร้อมกับเจ้าสว่านมิวแทนกันเลยดีกว่าครับ โอเคเราก็มาถึง wave 30แล้วถึงเวลาอัปเกรดเจ้า สว่านมิวแทน อัปเกรด การโจมตีก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นปืน rocket launcher rocket มา damage ก็ดูหน่อยโอ้โห damage 67,500นะครับระยะก็20เหมือนเดิมการโจมตี หรือว่า cooldown นั่นเองครับก็คือ 1.5 ครับ วงในการที่ใช้เดินก็คือ70ระยะ speed 16มาอัปเกรดเจ้าลัดคามาร่ามันกันเลยดีกว่าดูหน่อย damage 400วงระยะก็คือ35 cooldown 0.0.25ครับอัปเกรดเป็น 2,000 เอาไป ก็เริ่มจะมีแว่นตานะครับ แล้วก็ แว่นกรองแสงแล้วก็กระเป๋านะครับ อัปเกรด ไหน แล้วมันก็จะเป็น 2,000 นะครับ วงหรือว่าอะไรนั่นเองครับก็คือ40ครับ 0.25 เหมือนเดิมครับ อัปเกรดให้นี่ด้วย ไปเจอกันใน wave 40กันเลยป้า มาลงตรงนี้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันตกนะครับโดยที่เราวางแค่นี้ มันจะฟาร์มยาก อัปเกรดเลยดีกว่านะครับ เวลตันแล้วนะครับเจ้าสวรรค์ไทยก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอ่ะ โอเคมันจะเป็นร่างแรกนะครับเนี่ย damage 100,000 วง 20แล้วก็ cooldown 1 วิแล้วกัน ระยะของวงที่ใช้เดินก็90 speed 18นะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยอัปเกรดดีกว่า ฮะ นี่อัปเกรดเสร็จแล้วอ่ะ เจ้าสวรรค์มีอะไรเปลี่ยนไปไหม น่าจะไม่มีนะครับ โอเคงั้นเราจะอัปเกรดเจ้า ลาดเลเซอร์นะครับ มา damage 3,500 วง 45 ดาว 2.0 นะครับ เอ้ยไม่ใช่ 0.2 นะครับ การเปลี่ยนแปลงของลันเทน่ามันก็คือจะติด jetpack แล้ว มาไป wave 40 กันได้เลย ยังไม่ 40 เลย โอเค อัปเกรดบอได้ ต้อง มาที่จะพวกมิวแทน มาตรงนี้เลย แล้วก็จัดการไปซะ หายอยู่ไหนหายอยู่ไหน ว้า เนี่ย เจ้าตาลีมันจะแก้แค้นของแก๊งมิวแทนไปไหนแล้ว ไหน ไม่กลัว โอ้เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใช้แบบนี้เหรอ ท
เฮ้ย ไหนอะ อ๋อ
ำไมเป็นแบบนี้ โอ้ยโอ้โย
อ๋อรู้แล้วอาจจะใช้เมลมันอัปเกรดแล้ว มันอัปเดตแล้วไงมันก็เลยกลายเป็นแบบนั้น จากลอยไปเป็นเดิน
โอเค
อืม
มา
เร็ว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 ใช้ปืนเดิน
ทำไมไม่ใช่ปืนที่เรามาคิดว่า
แก้มันอันมันมีอาร์พีจีติดต่อยด้วยเหรอ
Damage 8,000 ระยะวง 55 2 0.2 โอเคใช้เงินอัปเกรด 7,500 ว่าไปก็ลืมดูไปเลย ไป wave 50ก็ได้เลยโอเคครับทุกคนผมจะทำการอัปเกรดลาดเลเซอร์ครับ วงก็ประมาณ damage 8,000 เหมือนเดิม ระยะหรือวงนั่นเลยครับก็คือ65 คูดาว 0.1 แล้วเหมือนเขาจะกัน stun เลยนะครับเนี่ยจะ wave 50กันแล้วอ่ะ วันนี้โชนี่ ตอนนี้ก็ wave 50แล้วนะครับ เราดูกัน ว่าบอส จะออกไปทางไหน บอกมาทางไหนเดี๋ยวลบตัวเราออกมาเลยดีกว่า โอ้มอด ต้องรอ ไงเจ้าดีเจ Toilet โอ้ย เล็บต้องเล็บ นี่ เดี๋ยวนี้ เราต้องหยุดตีแมนไว้ ไปไหนพวกนายต้องรีบมาหาพวกเรานะ เนี่ยนะฉันต้องการพวกนายมากๆเลย ก็จะมีทั้งหลายจะมารวมตัวกัน แถวนี้แหละ ไม่มีเงินเอาไว้เรื่องตังแล้ว ลบ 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 ร้อย ผ่านไหม อุ้ยผ่าน อุ้ย ทุกคนผมผ่านว้าย โอเค ไหนมาดูหน่อยดิ ให้มันต้องแบบนี้แหละ คุ้มคุ้ม ไหน โอ้ เออ เลยมันแบบนี้ yes อะไร มันอาจจะกัดตัวอะไรเนี่ย โอเคครับ เซตนี้ผ่านนะครับเนี่ย อย่าลืมไปหาใช้กันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายไปก่อนนะครับบ๊ายบาย